พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Noel Card นะครับ วันนี้เราอยู่ในร้าน ร้านอะไรครับ
เมกะแพนด้าครับ
อ่าเมกะแพนด้าแห่งมอรังสิตนะครับ ร้านที่ว่ากันว่าเปิดดึกที่สุดในประเทศไทย
ครับ ปิดตีสามตีสี่ได้
อ่า
ขณะนี้ก็เวลาสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครับ คลิปวันนี้เราเป็นคลิปแวนการ์ดนะครับ
เดี๋ยวนะมันใส่หูฟังอยู่ปะเนี่ย
ใส่
ทำไมเสียงมันดังอย่างวะ
โอ้พี่ไหวเลย
กลับบ้านไปนอนไหม
เออว่ะ
เข้าใจพี่ว่าดึกๆ
ชนะเริ่มก่อน
คนมันเปล่าเปลี่ยวเหงาหัวใจ
แต่รับไปกัน
อะไรอะไรอะไรเงียบไปสัตว์
อ่าเป็นวันนี้คอนเซปต์เราคือ Aichi ปะทะโคโน่ครับ เป็น gearchronicle กับรอยัลพาลาดิน
ไปครับ
ย่อบาแล้วพี่
คีพลังครับ
รอย่อพา
โอ้หน้าสะบัด
เย้มาจิตตี้ไปแล้ว เย้
ดีครับผม
ไอสังคมโหดร้าย
มันจะเป็นสิบเอ็ดป่ะพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ บินเลยครับสิบสี่
หมื่นมิตรโอ้ยเก่งจังเลยหมื่นมิตร
ผ่านเลยครับผม
จบอะไรเยอะแหละ
แวน
เด็กพี่อะไรลูกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอกาสครับผม
พี่เอิร์ธ หกเด็กเหรอ
โอเคครับฮิวทิกเกอร์ ฮิวไปหนึ่งดาเมจ
ไปครับ
โคเดบัตเทิล ไลท์ผมมาเจตตี้
แล้วโยม
บัตเตอร์
บอกว่ากูโดนบล็อกจากกลุ่มบริการบล็อกที่เมมเบอร์ไม่อยู่
สกิลครับ โชว์ซิงเซเบอร์
จัดหนักเลยครับ มันเหงาอ่ะเหมือนเราเก็บกด
เก้า
ผมเจอกระสอบทรายผมกระทืบเลยครับ
ทางฝั่ง royalpaladin ใส่เกรดสามของทุกคนเลยนะครับ
บัตเทิลเฟสครับ ขอห้าพันครับผม
อดีตมีไว้เรียน
ห้าพันแวนการ์ด
เก็บไม่หมดเลย
ตีครับผมสิบห้า vanguard ครับ
ไอคนมีพรสวรรค์
แน่นอน
หมื่นสองได้ปะ
ใช่ น่าจะสองได้
น่าจะ
ถามเขากันหมื่นสองได้ไหม
ไม่อยากดูอ่ะ
ผมชิง
พวกผู้มีอภินิหารก็ตีกันเรามันสามัญชน
แน่ใจเหรอ
ใช่
กูว่าไม่มีอภินิหารคนเดียวเลยไม่ต้องมองไม่ต้องมองเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ผมไม่เสิร์ชก็ได้ครับ
โอเคนั้นผมได้นะ
เดี๋ยวดูแม่งเจ็บดอฮิวเลย
โอ้บอดอย่างเดียว
พลังจั่วครับ
น่ะเห็นไหม
คนอะไรมีทุกอย่าง
บอกแล้วมันดูแล้วไอ้เหี้ยอภินิหารแม่งมีคนเดียว
สลับกันได้ไหมจั่วก่อน
โจเก็บสามทิ้งสไตล์เลยป่ะล่ะ
มีอยู่แล้ว
ทำการเอาบัตเตอร์ดาวจากเด็กครับ
ตอนนี้กูหยิบเด็กมึงดูไว้มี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 ขีดมีอะไรไหมเนี่ย
ดวงดวงทั้งนั้น จั่ว ไม่ธรรมดา
โดยอย่างนี้ ชนะไปสิบชาติเลยดีกว่า
สไตล์ครับ
ครับผม
แต่กินไปปะปะปะขึ้นไป
เป็นเฟสอะไรเนี่ยฟอยด้วย
เฟดไลเดอร์นะครับ
โถแค่ไฟเรเดอร์ฟอย
อะไร
กิวครับ
เดินตามขนาดนี้
อะไรอะไร
การคอ
หามุมดู
ดูอะไรดูอะไร
เยอะไป
ดูโยเล่น
ตีข้างครับ แวนครับ ยัดจั่ว จั่วพีจีครับ
ผมให้พีจี
ได้ได้ไม่ไม่ดี
เอาคือพลังฮิว
พรสวรรค์เขา
ไม่ใจ
ผมจริง
อะไรวะ
อย่าลืมกดอภัย
เออ
กดไปแล้วหาย
มีอ่ะเอามันขึ้นไปไงวะปกติกูดึงอยู่บ่อย
อย่าลืม
เฮ้ยมึงโคตรเหมือนเข้าคลิปปะวะเข้ามันขนเหี้ยเข้าหมด
เข้าหมดอ่ะ
กดอภัยขึ้นมาถึง
ครับ ครับ ครับ
ต้องไลฟ์ตัวนั้นทำไมวะ
อะไร
ไลฟ์ตัวนั้นทำไมวะ
มือไม่มี
ใครใครเหรอ อ๋อสไลด์ฟรีไงเข้า
ๆไฟฟรีมันยืนหมื่น
เข้าเข้า
โอ้โห
ริวเจียงหงุดหงิด
คีพลังวันนี้พี่
อ๋อคิ้วหลังข้าง
ดูจากทรงแล้วเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนองโยต้องได้สักหนึ่งได้หนองโยอ่ะดูจากทรงแล้ว
พลังแวนนอนซัด
อย่าไปทักดิ ของหายหมด
สิบสี่สองทีครับ
เออเจ็บ เจ็บเว้ย เจ็บมันเลย
ขอหมื่นฮะสิบหก
โอ้
เทพเทพ
มันเล่นผิดเลยอะไม่เป็นไรครับ
ทำการคอเป็น
ไม่เป็นไร
อันนี้ยี่สิบหก
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไม่ออก
ไก่ดำ
ชิบหายแล้วครับ
เอาแล้วครับ
สไตล์อะ เห็นสี่อันนี้บวกสองหมื่นอันนี้บวก อันนี้บวกสองหมื่นห้าอันนี้บวกหมื่นห้า
เปิดทีละใบครับ
เออครับครับ เอ้ย เอ้ยเกรดสองทั้งนั้น อือหือเป็นสเต็ปจริง
โอ้โหมันเลี้ยงมาจากบ้าน
มันเลี้ยงมา เตะแม่ง อันนี้เห็นห้า ก็เป็นยี่ห้า อันนี้บวกค่าละหมื่นห้า อีแวน เตะหน้าไปครับ อันนี้มันจะบวกเพิ่มอีกปะ
บวกอีก
อืมก็เห็นไปหก ใหญ่ใหญ่มาก หกสามสิบแปดสิบแปด สิบแปดยี่ห้า ยี่ห้าสามสามสี่
นั่นแน่
ใหญ่มาก ที่จะคิด
ปล่อยเลย
คิพลัง
แจกแดม
จบเลยเปล่าจบเลยเปล่า
พลังข้าง
เออ
พลังข้าง
เออ
สองแดม
เข้มจริงครับ
โอ้สิ่งเซฟมานี่ ย้ายใหญ่ โอ้ผ่านผ่านผ่านเลย อืมมันรู้มันรู้
จะบินครับ
มันเป็นซิกเกอร์
จะบิน
ตายแล้ว
บักโอมจะทำการบักไอจีจะทำการปิดเกมในเทอร์นี้นะครับ
ใช่ครับ
ตายแล้ว
แบทเทิลเฟสครับผม ยี่ยี่สิบสองวันกัด
ยี่สิบสองแม่นจัดครับ
ไม่กี่เวฟอ่ะ
ครบเลยพี่
เข้าเข้าเข้า
ได้เป็น ซิกเซเวอร์สามตัวครับ
เหมือนวาน
เฮ้ยเฮียออกว่ะ
หนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้ว
ไม่ธรรมดา
ได้ก็ไม่ออก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริง ธรรมดา
คนสร้างบริหารเรื่องคนสร้างไม่ได้แค่เด็กตัวเอง
เออเออ
อย่างมากเหลืออีกตัวนึงครับ
เป็นที่ประมาณนั้น
โอ้ตัวสุดท้าย อ่ะยี่สิบสองครับผม
ได้ได้จบครับได้ได้อีกตัวนึงคอมโบจบทันที
พีจี
ยี่สิบสองไม่เช็คได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะอาพีจี
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ใบหนึ่ง
ได้ใบมาจบเลย
เออ ตัวนี้
ไม่มีคน ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
อ๋อศรัทธาในการบินเขาเลยบินได้ คนที่ล่องลอยตลอดเวลา
ยี่สิบแปดครับผมเอ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เพลงประกอบคลิปนี่คุ้นๆนะครับ คล้ายๆการ์ดเกม
ยูกิ
ข้างบ้าน
ที่น่าจะโดนลิขสิทธิ์คลิปออกไม่ได้
เข้า
โอ้ สวัสดีครับ
เอาเมสองคิวครับ
พลัง
โอ้
โคโน่แสดงปฏิหารย์แล้วครับ
บอกแล้ว
เขาโดนขี้ครับ แต่ปรากฏว่า เขาสองฮิวครับสอง final heal ครับ
เหลืออีกสองเล่ม
เป็นไปได้นะครับ
สอง final ขอหมื่นเอ้ยห้าพันดิ มี trigger
พลังเท่าไหร่พลังเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ขอห้าพัน
อันนี้มีสาม trigger ขอหมื่นห้าว่าตัดได้ ผ่านเลยพี่
เขารอดได้ยังไงก็ไม่รู้ครับช็อตนี้
สาธุ
อะไรวะเนี่ยพรสวรรค์
ฮิวเหมือนเลี้ยงมาจากบ้าน
สไตล์
ช็อตนี้ เป็นม้าที่แรงมากครับ
แต่ทางฝั่งของ
สองหมื่นห้า
ก็มีแค่สาม damage เท่านั้นครับ
สี่
สามครับฮิวไปสองครับ
สี่สี่
สี่เหรอ
คิวไปรอบเดียว
เฮีย
เอาคิวออกให้หมด
ใบ
ใบใบครับ
อ๋อห้าใบนี่หว่า
ไม่เข้าใจว่าคิดอะไรนะครับแทนที่เอาตัว boost มาลงช่องหลัง
เตะไม่ถูกเลย
ไม่เทไม่เท
เตะเตะนี่ ก็เห็นไปหก
หก
อันนี้สามหมื่นบูสามหมื่นแล้วก็สาม
แปด
สิบแปด สิบแปดยี่ห้ายี่สิบเก้าแวน
นับคีย์ที่ออกมาให้หน่อยได้ไหมครับ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก
หกใบ หกใบตัวนี้เท่าไหร่พี่
สองหมื่นเก้า
ยี่สิบสองหมื่นเก้า
สองหมื่นสามแล้ว
ทำไมวะ
แปดบวกสี่สิบแปดบวกเจ็ดใช่ป่ะ
อ่า ยี่ห้ายี่สิบเก้าถูกแล้ว
แปดบวกเจ็ดยี่ห้า
ขอสองหมื่น
จีกาครับผม ยัดจั่ว
ได้ฮะ
เฮ้ยยัดโจ
โจคีขึ้นมาครับ
ได้เลยครับพี่ เอ้ย
ขี้พลัง
โอ้ย
มันต้องอย่างนี้สิครับ
ด้วยพลังแห่งพระเอกใหม่ครับ เขาสอง final heal แล้วพลิกกลับมาชนะได้ครับ สุดยอดมากครับ ก็ขอจบคลิปวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
โคโน่แข็งแกร่งครับ สวัสดีครับ
เอาเลยตาเอาเลยตา